สวัสดีครับ VeeshopRangsitBiker ครับผมวันนี้พามาชมเจ้า CB300F นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2017 นะครับ แคร้งทองแล้วนะครับผม นี่เลยครับ ดูทรงกันก่อนนะครับ ทรงสวยชิวหน้าทรงสปอร์ตนะครับหล่อๆครับ มีกับถังท้ายรถ 47 ลิตรนะครับ ถังใหญ่ๆพร้อมสายจะเหมาะ ทัวริ่งได้ทันทีครับผมนี่นะครับผมดูรถ โดยรวมนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เป็นรถปี 2017 ค่อนข้างใหม่นะครับ แข็งทองนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ แต่งมาเรียบร้อยนะครับ ภาษีปีหมดปี 66 เลยนะครับ ปีหน้านะครับ ใช้กันยาวๆ รถวิ่งดีครับ ฟิตเครื่องมาใหม่นะครับ ฟิตเครื่องมาใหม่ เสื้อใหม่นะครับ ลูกแหวนใหม่ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมานะครับ ยางนี่นะครับ ดูครับ ยางดอกยังดีอยู่นะครับ ยางดี รถขี่ดีมากครับ ผมลองขี่มาแล้วนะครับ ขี่ไปเที่ยวขี่ไปอะไรมานะครับ รถขี่ดีสมบูรณ์มากนะครับ เครื่องเพิ่งฟิตใหม่ๆเลยครับ เพิ่งจะฟิตไปเมื่อเดือนเมษานี่เองครับ นะครับเพิ่งจะฟิตไปเมื่อเดือนเมษาดอกยางหลังเพียบๆนะครับ ท่อเดิมนิ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นเบรก ABS หน้าหลังนะครับ ขับขี่ดีปลอดภัยครับผม มีของแต่งเล็กน้อยครับผม กันดีดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กันล้มนะครับ นี่ของดีทั้งซ้ายและขวานะครับ แข็งแรงทนนะครับ นี่นะครับ ชุดสีมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน มีอุปกรณ์พร้อมทัวริ่งครับ ที่เสียบมือถือที่ชาร์จกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ถังท้ายเก็บ ของได้เยอะมากมายนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ อันนี้ก็บอกนิดนึงนะครับ ไม่เยอะก็จริงแต่เครื่องเพิ่งฟิตใหม่ก็ ถือว่านับไมล์เป็นศูนย์ได้เลยก็ว่าได้นะครับ เครื่องเพิ่งฟิตนะครับ ดูโดยรวมสวยครับ มีรอยบ้างนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับถังน้ำมันเล็กน้อยนะครับ โดยรวมสวยนะครับผมนี่ครับ นี่เป็นไฟท้ายก็เป็นไฟแต่งนะครับ บังโคลนท้ายสั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ ระบบไฟไมล์ 75,000นะครับ แต่เครื่องเพิ่งฟิตมาตอนเมื่อเลขกิโล 75,000ประมาณนี้นะครับเพิ่งฟิตใหม่จริงๆครับ นี่ครับผม เดี๋ยวดูสตาร์ททีเดียวนะครับ นิ่มๆนะครับ นิ่มๆฟังกันนิ่มๆดูไฟเลี้ยวครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟ เลี้ยวติด ไฟท้ายติดนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ไฟหน้าติดไฟขอทางใช้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมไปดูไฟเลี้ยวขวากันบ้างครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวขวาก็ติดนะครับ สวยมากครับ หน้ากากสวยลงตัวสปอร์ตทัวริ่งได้ครับ นี่ทรงมาดีมากครับ เสียงท่อเงียบๆนะครับ ไม่ดังไม่ลั่นนะครับ นี่นะครับผม เครื่องนิ่งๆนะครับสตาร์ททีเดียวติดนิ่งๆเลยครับนี่นะครับขี่เล่นขี่ไกลมาแล้วนะครับ นี่นะครับผมดูโดยรวมใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ 0852275772 V Shop Biker รังสิตนะครับ 0852275772 นะครับ ระบบดีครับระบบไฟติดครบหมดเลยครับรถขี่ดีมากครับสอบถามกันได้ครับครับขอบคุณครับ